มาทำกับข้าวให้คุณสามีกันค่ะ วันนี้ตื่นมาเดินไปเดินมาอยู่ในครัว คิดไม่ออกค่ะว่าจะทำเมนูอะไรดี ตื่นสายแล้วก็ยังมาเสียเวลาตรงเดินไปเดินมาอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ สรุปพอเปิดตู้เย็นก็เห็นว่ามีฟักที่แม่ซื้อมาทำแกงเลียงวันก่อน ยังเหลืออีกครึ่งนึง นาก็เลยจะเอามาทำเป็นต้มจืดไก่ ก่อนอื่นนาก็จะเอาปลานะคะ มาคลุกกับเกลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน นาใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน เพราะว่าประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ใส่แผ่นรองหม้อทอดลงไปแล้วก็ตามด้วยใส่ปลา นาจะทอดด้านละ 10 นาทีค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของต้มจืดกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำ ใส่รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยลงไป พอน้ำเริ่มเดือด นาก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักฟองออก ตักฟองออกแล้วก็ต้มจนไก่สุกได้ที่ นาก็จะใส่ฟักแล้วก็แครอทลงไป ตามด้วยปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทราย เกลือ คนคนคนให้เข้ากันแล้วนาก็จะปิดฝาต้มทิ้งไว้จนสุกได้ที่ ต้มแป๊บเดียวหันหลังไปล้างมือก็เป็นสภาพนี้เลยค่ะ เผลอไม่ได้เลยค่ะ แต่โชคดีที่เตาแม่เหล็กไฟฟ้านี้ก็คือเช็ดทำความสะอาดง่ายมาก แล้วก็ต้มจนเดือดผุดๆแบบนี้นาก็ยืนดูด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกอีก พอทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยผักชี แล้วก็มาตำน้ำพริกกะปิกันค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปตำตำตำ แล้วก็ใส่น้ำตาล ตามด้วยกะปิ นาใช้เป็นกะปิระนอง ต้นตำรับยายจู้ เคยล้วน ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส บอกเลยว่าหอมได้แรงค่ะ ต่อไปก็บีบมะนาวลงไป แล้วก็บี้บี้บี้ให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจัดกล่องข้าวกันค่ะ วางกล่องข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูปลาที่ทอดไว้กันค่ะ สุกได้ที่แล้วมาจัดใส่กล่องข้าวกัน กล่องข้าววันนี้นาก็ใช้ของมูมินเหมือนเดิมเลยค่ะ ของคุณสามีก็จะเป็นกล่องแก้ว แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋า สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนของนาก็จะเป็นกล่องข้าว 5 ช่อง ใส่ได้เยอะมาก นาว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้หลายกระปุกแล้วสะดวกสุดๆ แล้วกับข้าววันนี้ว่าไม่ได้นะคะ ทุกคน หน้าตาน่าทานแล้วก็บอกเลยว่าอร่อยมากแน่นอน ล่าสุดคุณสามีก็มาช่วยปิดกล่องข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นาตื่นสายแล้วก็ช้าด้วย คุณเขาก็มายืนรอด้วยความขัดใจค่ะ เพราะว่าไม่อยากไปทำงานสาย เนี่ย นาก็รีบให้สุดๆแล้วค่ะ แต่มันก็สายอยู่ดีนั่นแหละ ส่วนพิกัดกะปิ กล่องข้าวและของใช้ทุกอย่าง เดี๋ยวนาจะใส่ไว้ให้ในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือ แล้วก็ในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคน